เอวเมสุตัง
เอกังสมยังภะคะวาภาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตาตระโขภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเว อันตาปาปชิเตนะนะเสวิตาภายโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปตุชนิโกอนาริโยอนาถสันหิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุกโขอนาริโยอนาถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโคไสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโส กปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนลปฏิตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตาตาตระตาตราภินันทินีไสยติทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะเสสวิราคนิโรโธจาโคปฏินิสสโคโมติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโคไสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ
อิทังทุกขัง
อริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนเมทัสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินาติธานิปุนาภโวติอิธรรมโวจะภควาอัตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมิงจะปนวยากรณสมิงพันยมาเน อายาสมโตโกนทัญญาสวิรชังวีตมลังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัติเตจะภควตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาลาณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ
ภูมานัง
เทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพระมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพระมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ
อิติหเตนะคะเน
นะเตนะโมโหเตนะยาวะพรหมโลกาสัตโตอาภุคาจิอายัญจะทัสสหสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอาปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุละโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหิทังอายสมโตโกนทัญญาสอัญญาโกนทัญโยตเววนามัง อาโหสิ ติ